ประเทศไทยเราในปัจจุบันกำลังเผชิญกับปัญหาต่างๆมากมาย เศรษฐกิจฝืดเคือง ของแพง สินค้าเกษตรไม่มีราคา ประชาชนมีรายได้ไม่พอกับรายจ่าย นำไปสู่ภาวะหนี้สินล้นพ้นตัว สังคมตกต่ำ ศีลธรรมถูกละเลย จริยธรรมเลือนหาย ผู้คนขาดจิตสำนึก มุ่งแสวงหาแต่ประโยชน์ส่วนตน สิ่งแวดล้อมถูกทำลาย และธรรมชาติกำลังเอาคืนพวกเรา และประชาชนตาดำๆจะหันไปพึ่งใคร ในสมัยหนึ่ง นิสิตนักศึกษาเคยเป็นความหวังของสังคม มีบทบาทแห่งการเป็นผู้นำและพัฒนา แต่ทุกวันนี้ นิสิตเหล่านั้นหายไปไหน เหลือเพียงบางส่วนที่ยังยืนหยัดและช่วยเหลือสังคม คนเหล่านี้คือความหวังอันริบหรี่ของสังคมไทย ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะลุกขึ้นมา ปลุกพลัง และปลุกจิตสำนึกของนิสิตนักศึกษา ให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มูลนิธิรากแก้ว จึงเกิดขึ้นมาจากการรวมตัวของผู้ใหญ่ใจดี เพื่อสนับสนุนให้นิสิตนักศึกษานำความรู้ที่เรียนมาประยุกต์ทำโครงการเพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน ให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม โดยขณะเดียวกันก็ยังได้พัฒนาทักษะผ่านกิจกรรมเชิงปฏิบัติการของมูลนิธิ เพื่อเตรียมนิสิตให้พร้อมที่จะเป็นปัญญาชน เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพ และมีจิตสำนึกที่ดีต่อสังคม
เป็น องค์กรที่ไม่แสวงหากำไร แล้วก็น่าจะมีวัตถุประสงค์ที่จะ พัฒนา เยาวชน เพื่อที่จะให้ทำงานชุมชน พัฒนาชุมชนโดยใช้ความรู้ทางธุรกิจ เพื่อทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนดีขึ้น
โครงการรากแก้วเนี่ยก็เป็นโครงการที่มุ่งที่จะหล่อหลอมพัฒนา จิตสาธารณะของเยาวชน เอาพลังของเยาวชนในมหาวิทยาลัยเนี่ย ไปใช้ทำงานในชุมชนรับใช้สังคม
นำความรู้ที่ได้จากในมหาวิทยาลัย โดยแก้ปัญหาสร้างอาชีพ แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้น
โครงการรากแก้วกำลังนำการพัฒนา แนวใหม่ ที่คำนึงทั้งเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม
คือตอนแรกเนี่ยเราคิดว่า จะมันก็แค่ชมรมชมรมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือเราได้เห็นศักยภาพของตนเองว่าเราเนี่ยมีความสามารถตรงไหนบ้าง แล้วเราสามารถนำความรู้ที่เรามีเนี่ยไปช่วยคนอื่นได้อย่างไร
มันเหมือนกับเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้รู้จักสังคมใหม่ๆ แล้วก็เหมือนกับเป็นการสอนเราหลายๆอย่าง เรื่องการดำเนินชีวิตสอนทักษะหลายๆอย่างให้ค่ะ เป็นการพัฒนาตัวเองพร้อมกับ ช่วยเหลือสังคมไปด้วยค่ะ
แต่สิ่งที่ได้ไปนอกเหนือจากนั้นนอกจากเพื่อนนอกจากอะไรต่างๆนั่นก็คือ ผมได้เห็นความสุข ของคนที่ประสบปัญหาที่เขาสามารถแก้ปัญหาชีวิตของเขาได้ลุล่วงผ่านโครงการของเรา
พูดถึงประสบการณ์ที่ World Cup นะคะ ได้จะบอกว่ามันประสบการณ์ที่สุดยอดมากๆ
ตื่นเต้นที่ไปแล้วก็รู้สึก ว่าเขาเป็นงานที่ยิ่งใหญ่เป็นอีเวนต์ระดับโลกจริงๆ
ทุกคนต้องลองมาสัมผัสดูเองครับ เพราะว่ามันให้อะไรมากกว่าที่เราคิด
มาร่วมกันทำโครงการนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเวทีหรือเป็นสนามที่ให้ทำให้เราเนี่ยได้นำความรู้นำประสบการณ์ที่เราเคยมีลงไปช่วยเหลือผู้อื่นอีกทั้งมันไม่ใช่ประสบการณ์เราอย่างเดียวมันเป็นการแชร์ซึ่งเราสามารถ ไปและเราได้รับประสบการณ์จากผู้อื่นจากพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านซึ่งเขาก็มีสิ่งดีที่ตอบแทนพวกเรากลับมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นได้อะไรมากกว่าที่เราเคยได้ในห้องเรียนธรรมดาแน่นอน
สิ่งที่นิสิตนักศึกษาได้รับ ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้ที่ได้จากการฝึกอบรม แต่นักศึกษาจะได้เรียนรู้แนวคิดด้านการพัฒนาที่หลากหลาย ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดผลทั้งในทางปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เพราะนี่คือการติดอาวุธทางปัญญาที่สำคัญที่สุด สิ่งที่นักศึกษาได้รับ ไม่ใช่เพียงแค่โอกาสแห่งการก้าวไปสู่เวทีระดับสากล แต่ยังได้เรียนรู้ที่จะนำปัญญาจากสากลกลับเข้ามาสู่ชุมชน สิ่งที่นักศึกษาได้รับ ไม่ใช่แค่การเดินออกจากรั้วมหาวิทยาลัยไปสู่ชุมชน แต่เป็นการเรียนรู้โลกกว้างจากภูมิปัญญาชาวบ้านที่ลึกซึ้ง และรู้จักการสร้างสมดุล ระหว่างการรักตัวเอง กับการรักสังคม คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะมาเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา มูลนิธิรากแก้ว